พี่น้องได้ม่วนได้ซื้อกันต่อบอกกับพี่น้องได้ลูกซื้อหยังลูก
สวัสดีครับน้องนาวาฟ้าสกลครับ ลูกชายหลาจากอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครครับ ขอบคุณรางวัลนำใจจากพี่ๆ แม่ๆ FC ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับน้องหน้าว่าฟ้าสกลครับน้องหยังคะเนี่ย
สวัสดีจ้า น้องมิลินจ้า น้องยาอาหลานน้องไม่ปีหาจ้า
เออ
คุณย่าคะ
ฮะ
ลองให้น้องเปลี่ยนไมค์ได้ไหม
เอออะลองเปลี่ยนไปอาทีละอีหลาเบาซาซาด้วยลูกน้องหยังซาซา
สวัสดีจ้า น้องมิลินจ้า
อ๋อน้องมิลินจ้า
ค่ะ
ไอ้อิหยังต่อปะนี่
น้องยาอายหลานลูกกีน้องไม่ปีหา
น้องเยอายหลานลูกกี
น้องไม่ปีที่ห้า
น้องไม่ปีหาอุ้ยอ่อนซ้อนน้องไม่ปีหาลูกกีนี่คือไผ
นกพงศกร
หนู
ก็จะว่าเขาเอิ้นนกกี่ล่ะเนาะ
เออนี่แหละก็ลูกกีเนาะล่ะเนาะน้องมิลินจ้าน้องหยังปะนี่
สวัสดีครับ ผมน้องกังฟูรัตภูมิครับลูกหลานพ่อพ่อแม่แม่จังหวัดหนองบัวลำภูครับอำเภอโนนสังครับ ขอบคุณรางวัลนำใจด้านหน้าเวทีและก็ทางออนไลน์นำนะครับ
ครับ
ขอบคุณคร
ครับน้องกังัฟูครับน้องหยังบานี่จ้า
บ
สวัสดีค่ะ น้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหคลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะกีฬาขอขอบคุณเงินรางวัลนำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอามา
ยังล่ะ
เงินหยังล่ะลูก
อ่ารางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณความหักความแพงจากพ่อพ่อแม่แม่สุขุสุคนด้วยค่ะ
เออ
มัน
สดๆให้น้องอาอายนะครับ
มันได้ใส่ก่อแม่
วัดโกสุม
โกโก้สูบ
ของดีเมืองโกสุมคืออะไร
ลิง
ลิงเป็นตัวยังไง
มิลินทำพร้อมกันทั้งหมดหนึ่งสองสาม
นี่แหละซีโตนี่แหละแง้มเตยแล้ว
เออ
มันแลนอะไรกันอยู่อ้อมรถเขาอยู่คอยแล้วไม่ได้รับไม่ได้นอนที่มือเศร้า
วางสติสา
เปลี่ยน
สวัสดีครับน้องโนครับ จากอำเภอบาง
โอ้ย
เอ้า
จะมาน้องนุเถอะ
กูพีดมองไหน
มันก็น้องว่าออกมาเบิดพุ่นแม่
สายอีหามึง
อ่าน้องสาค่ะ
โอ้ยน้องสาวมาจากอำเภอไหน
มาแต่พ่อเพชร
โอ้ยหน้าคนอำเภอเพชรเป็นแบบนี้บ่
เอาอ่ะพ่อเพชรเขามีของดีนะแจ๊
เอียงของดี
ไฟดับอยู่
เอาเอียงก่อน
ฮะ
ฮะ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 
บ้านไผ่ใส่ละเมกนะมาพด
ไม่หยังสูมือนี่นักดนตรีได้เกิดเด้อ
ถ้าเกิดจังไหน
พูดน่ะลงมาเอาเบียร์สองสามคนเหรอเด้อมึงอย่าว่าเด้อ
เอาก็มันก็มัน
ขอฝากมือกีตาร์ครับ น้องแจมหำฟัด
โอ้
เอานะครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาจังคอยพออีหลาอีกเทื่อหนึ่งในช่วงรับเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นรับเรื่องหยังก็ลูก
แมนค่ะ อิทธิพลคนสัวสาน้ำตาโสเพณีค่ะ
อิทธิพลคนสัวตาน้ำตาโสเพณีอีหลาเล่นเป็นหยัง
เล่นเป็นดวงแก้วค่ะ
เล่นเป็นดวงแก้วผู้ได้เล่นเป็นกะลีล่ะ
อ่ายาโนกับยายสาค่ะ
หา
แม่ง
สรุปคือกูเป็นกะลีแม่นบ่
จะเป็นแม่เล่า
เพราะว่าทุเทียนี่กูกูสี่กูเสียเงินนี่
ว้ายจะจะไปเสียเงินในบัวซ้ายปะนั้น
เอาก็เสียเงินตอนขันบ่เสียเงินสิได้กินสิคือเจต้อมใช่ล่ะเอานะครับพี่น้องครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลา ขอนำภาพพี่น้องครับไปพบกับคอนเสิร์ตช่วงสุดท้าย ก่อนเข้าสู่ลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่น มอบหน้าที่กับพระเอกเสียงวิเศษนี่คือน้องเขตศิลสิทธิ์มอบความสุขครับแฟนๆครับ
หมอลำเสียงวิหคครับร่วมกับ.